ก็ มายามโต่งนะครับผม ดางโดดเราใส่ไว้ เดี๋ยวเราจะมาดู น้องเขากำลังยามอยู่ ปีนี้ปลาเยอะครับปลาเยอะ เดี๋ยวคอยดูส่วนมากมี ปลาหลด ปลาซิวปลาดุก กำลังยามอยู่ครับกำลังยามอยู่ เดี๋ยวดางโดดเราจะไปทำอันนี้มาใหม่ ใช้ผ้าขาวมันไม่ดี เดี๋ยวจะใช้ผ้านี้ ผ้าเขียว กำลังยามอยู่ครับผม ปลาซิวก็เยอะปลาขาวก็เยอะ เดี๋ยวคอยดูกัน น้ำมาแรงครับน้ำมาแรงวันนี้ครึ้มทั้งวันเลยครับ ไม่มีแดดเลย
จะไปไหนวะ
ฮะ ก็เดินมาทางนี้แหละ
ฮะ
เดินมาทางนี้
มันขึ้นไปบ่ได้ดิ ทางนั้นได้อยู่
จะดึงขึ้นยามข้างบน
บอกเพิ่นเหรอวะบอกกายังล่ะ
ไม่ออกหรอก ถ้าปลาโหลดแลออก เขาสั่งมาอยู่
มันตรงมากดิ
<laughs> เดี๋ยวรอดูครับผมรอดู งานนี้ปลาจะเยอะไหม
โอ้ไปหาหมอมาใส่ไปด้วยนี่เหรอ
มอง2 เซนครึ่ง
ไปหาหมอมาใส่จะหน่อยนี่แหละ
จากบ้านม่วงวะ
ปล่อย
อืม รอดูครับ รอดู มีปลาอะไรมั่ง จะมีปลาอะไรมั่ง คอยดูกันนะครับผม เดี๋ยวจะคอยดูทีหลัง